สวัสดีครับ โอเค ใครที่อยากได้ Morris ที่เป็นหน้าไม้แท้ Topsolid ก็ตัวนี้ก็อีกตัวที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็น S30 นะครับผม Morris นะครับ ก็ตัวนี้ผลิตที่จีนนะครับผม จริงๆ Morris เล่นไปเถอะ ต่อให้ผลิตที่ไหนก็น่าเล่นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นน่าเล่นเกือบทุกตัวนะครับผม ตัวนี้ที่สำคัญก็คือใครที่อยากได้ Topsolid หน้าไม้แท้เอาไว้เล่นนะครับผม ตัวนี้ผมจะ เดิมๆมันมามันจะไม่มีระบบภาคไฟฟ้า ผมเอามาฝังเป็น Sonic Tone ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเสียบตูด แล้วก็ต่อตู้แอมเล่นได้เลย เสียงที่ผมเล่นไปเมื่อกี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม คือเสียงผ่านตู้แอม โอเค อันนี้คือเสียงที่ผ่านที่ตู้แอมผมก็เล่นไปให้ฟังไปคร่าวๆไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียง เปล่าๆของกีตาร์ให้ฟังก่อน ขออนุญาตปิด มันจะมี volume กับโทนนะตัวนี้ คือผมอะชอบติดระบบไฟฟ้าแบบนี้ คือผมพวกกีตาร์วินเทจอะผมไม่อยากแนะนำให้ไปผ่าหรือให้ไปเจาะนะครับผมเสียดายของนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเล่น อันนี้เคลือบซาตินนะ เสียงเปิดมากเลย อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆลองฟังดูก่อน เอาจริงๆนะกีตาร์น่ะ เคลือบด้านน่ะผมว่าเสียงมันออกดิบๆแล้วก็เสียงเปิดกว่าพวกที่เคลือบเงา ตามความรู้สึกส่วนตัวผมนะหรือว่าผมเคยไปจับมาตินที่มันเป็นเคลือบด้านมาหรือเปล่าผมมองว่ากีตาร์เคลือบซาตินน่ะผมว่าเสียงมันออกดิบๆดีถ้าใครชอบนะ ลองเล่นดูหลากหลายกีตาร์ ลองเลือกเล่นดูหลากหลายพวกงานวินเทจอะ หลากหลายรุ่นดูนะครับผมมันแต่ การเคลือบด้านกับเคลือบเงามีผลกับเสียงนะ ลองจับกีตาร์ดู ถ้าใครเคยเล่น Martin อะ Cat Eye พวกเนี้ย จะรู้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ capo แป๊บหนึ่ง เสียงออกชัดนะ บอกไว้ก่อนตัวนี้เสียงชัดมากเลย ชอบตัวนี้ <laughs> เล่นเสียงมันดีดดี ตัวโน้ตชัดนะ ใครที่อยากได้แบบเอาไว้โซโล่เล่น picking figure นะครับผม แบบให้อยากได้ตัวโน้ตชัดๆ ต้องพวกทรง GA นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เล่นเยอะแล้ว ตัวนี้ผมเอา 4,500 พอนะครับผมโปร่งไฟฟ้าสภาพลืมให้ดูสภาพแป๊บนึง สภาพดีตัวนี้สภาพดีมากเลยไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรมากมายเท่าไหร่จริงๆมันไม่มี pickguard มาหรอกผมเอา pickguard มาติดเสริม <laughs> ก็สภาพดีครับผมสภาพดีเลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายข้างหน้าก็น่าจะมีจุดขาวๆตรงนี้หน่อยนึงแค่นั้นเอง นอกนั้นก็สวยหมดเลยนะครับผม ลูกบิดสีทองใบบิดสีขาวนะครับตอกลูกบิดจะตอก made in Japan นะครับผมเนี่ยพวกงาน Morris ปีเก่าๆอ่ะพวกงาน Morris แต่ส่วนใหญ่เขาจะตอกแบบนี้แหละ ต่อให้ผลิตที่ไหนลูกบิดเขาก็จะตอกเป็นญี่ปุ่นนะครับเพราะการควบคุมดูแลของเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ touching ตับเล่นง่ายสายที่ติดมาตัวนี้จะเป็นสายเบอร์ 11กำลังดีเลยเป็นสาย D'Addario ของแท้นะครับผมก็ 4,500 โอนเต็ม 180 กับปลายทาง 250 บาทเหมือนเดิมใครพร้อมปิดทักแชทเข้ามาได้เลย สำรวจความ พร้อมของตัวเองนะครับผมถ้าสนใจพร้อมที่จะปิดพร้อมที่จะดูคลิปดูอะไรเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมที่จะสั่งซื้อค่อยทักเข้ามานะครับผมโอเคก็ฝากด้วยนะตัวนี้ขนาดอยู่ที่ประมาณ 40 นิ้วนะครับผมเป็นทรง GA นะครับโอเคฝากด้วยครับสวัสดีครับ